สวัสดีใน ตอนบ่ายแก่ๆของวันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด พบกับรายการงานประจำวัน ชีวิตประจำ ตัว <laughs> อาชีพหาเลี้ยงตนเอง แปรรูปมะรุมครับท่าน งานประจำทำทุกวันไม่มีวันหยุด จะหยุดไม่ได้เมื่อมีเขาออกมา ต้องรีบไปเก็บเก็บมาก็ต้องรีบแปรรูปเพื่อคงความสด ส่งตลาดในวันรุ่งขึ้น ง่ายๆ อย่างที่บอกก็ทำง่ายๆ ได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าจะทำกัน เก็บมาแล้วก็มาแปรรูปแบบนี้เช้าก็ส่ง แล้วก็รับตังค์มาใช้ง่ายๆ ตอนนี้ต้องขอพูดถึงเรื่องน้องน้ำที่กำลัง <laughs> เป็นที่หวาดหวั่นของคน ตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาถึงกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ เขื่อนเจ้าพระยาก็เพิ่มกำลังการระบายน้ำเกิน สองพัน แล้ว และปลายเดือนนี้จะมีพายุเข้า บรรยากาศคล้ายๆปี ห้าสี่ แบบนี้เลย ใกล้ๆจะกัน ปลายกันยาแล้วก็ต้นตุลา ฝนชุกมีพายุเข้า ก็จะเจอสามเด้ง น้ำเหนือหลากลงมา น้ำบนฟ้าหล่นลงมาจากพายุเข้า แล้วก็เจอน้ำทะเลหนุนอีกสามเด้งเหมือนปีห้าสี่ ถ้าเจอแบบนั้นก็เรียบร้อย โรงเรียน โรงเรียนของใครไม่ทราบ เออ ปีห้าสี่ภาพยังติดตาติดใจ สองเดือนกว่าไปไหนไม่ได้เลย ในบ้านน้ำท่วมเกือบมิดหัว ดีว่าเก็บของไว้ล่วงหน้าไม่งั้นก็เรียบร้อย ปีนี้ก็ต้องเตรียมเตรียมไว้แล้ว ท่านที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำนี่ต้องต้องเก็บของขึ้นไว้ก่อน แล้วท่านที่อยู่หลังเขื่อน ก็ก็ต้องเตรียมตัว เพราะมันไม่แน่ไม่นอน แต่ปีห้าสี่ใครบอกไม่ท่วมไม่ท่วม แป๊บเดียวมันมาเหมือนในหนังเลย ครับต้องเตรียมไว้นะครับ มันมีอะไรแน่นอน โลกปัจจุบัน ดินฟ้าอากาศเอาแน่นอนไม่ได้ ฝนนึกจะตกก็ตกนึกจะหยุดก็หยุด นี่อย่างวันนี้เมื่อตอนบ่ายครึ้มทำท่าจะตก ตอนนี้แดดออก ไม่แน่ไม่นอนนะครับ นี่ก็อย่าประมาทนะครับ เตรียมเตรียมกันไว้ เก็บของเตรียมไว้ แต่มันไม่มาไม่เป็นไร ถ้ามันมาก็ได้ยกขึ้นชั้นบนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแปรรูปต่อยังไม่หมด โอเคครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ